เชิญหมายเลข101ที่ช่อง
จากเนื้อเซลล์สมองเองเนี่ยการพยากรณ์โรคนี่ไม่ดีเลยครับ เป็นแล้วส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตภายในอย่างมากก็14 เดือนเต็มที่ก็อาจจะ2 ปีอะไรเงี้ยครับ ปกติอุบัติการของมะเร็งสมองเนี่ยเราจะเจอมะเร็งที่กระจายมาจากที่อื่น เช่นเป็นมะเร็งเต้านมไปมะเร็งสมอง จากปอดไปสมองเนี่ยครับจะเจอเยอะกว่าจากมะเร็งจากตัวเนื้อสมองเองนะครับแต่ว่าไอตัวมะเร็งที่เกิดจากเนื้อเซลล์สมองเองเนี่ยการพยากรณ์โรคนี่ไม่ดีเลยครับเป็นแล้วส่วนใหญ่มักจะเสียชีวิตภายในอย่างมากก็14 เดือนเต็มที่ก็อาจจะ2 ปีอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่อง แรงบันดาลใจส่วนหนึ่งของผมก็คือว่าผมเห็นคนไข้ในกลุ่มนี้ที่รักษาไม่ได้เป็นมะเร็งสมองแล้วก็การรักษาที่ผ่านมามันก็ยังไม่ได้แบบมีอะไรทำให้เขามีชีวิตยืนยาวมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าจริงๆมันน่าจะมีวิธีใหม่ๆหรือวิธีอะไรที่สามารถจะต่อสู้กับโรคมะเร็งสมองนี้ได้อะไรเงี้ยครับพอดีก็เจออาจารย์นรเศรษฐ์ตั้งแต่อยู่อเมริกา ทำ research เรื่องโพลิเมอร์กับ cancer พอดีผมก็เอาความรู้ของผมก็คือผ่าตัดสมองก็เลยคิดว่ามันน่าจะมาบูรณาการร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
วุ้นก็คือเนื้อสมอง แล้วก็คุณหมอก็ทำการ ฉีดเข้าไปตรงตำแหน่งที่ต้องการ ก็คืออย่างที่กล่าวไปว่ามันเป็นชีวโพลิเมอร์ที่เราสังเคราะห์ขึ้นมา ตัวชีวโพลิเมอร์เนี้ยก็น่าจะคุ้นเคยในเรื่องของไหมละลายดั้งจมูกโพลิเมอร์ชนิดนี้สามารถจะย่อยสลายในร่างกายคนได้ ไม่มีความเป็นพิษกับร่างกาย เราเอาโพลิเมอร์ตัวนี้ใช้ในการส่งยา การส่งยาคืออะไรเหมือนกับทำ rocket ทำจรวดที่จะส่งไปดาวอังคารอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะเก็บยาไว้เป็นภายในจรวดนั้น เราจะส่งยาไปที่อวัยวะไหนไปสมองไปตับอย่างเงี้ยนะฮะนั้นการดีไซน์แต่ละระบบมันก็ต่างกัน แต่ว่าหลักๆก็คือการใช้ตัวโพลิเมอร์ตัวนี้มาควบคุม แล้วก็นำส่งยาไปที่จุดที่เราต้องการ โดยตัวยามันจะค่อยๆถูกปล่อยออกมาในระยะกว่า 2 เดือน แล้วก็ตัวโพลิเมอร์มันก็จะค่อยๆย่อยสลายไปได้เอง People have known that chemotherapy has severe side effect. Many many dose of drug into small location. โครงการนี้มันอาจจะเป็นลักษณะฉีดโดยตรงเข้าไปในสมองนะฮะแต่จริงๆในปัจจุบันเราคุ้นเคยกับไวรัสโควิดที่มีขนาดเล็กๆเท่านาโนนะเราก็สามารถทำให้โพลิเมอร์ตัวนี้ให้เก็บยาในรูปแบบนาโนได้ พอมันเล็กๆขนาดเท่าไวรัสเนี่ยมันก็สามารถถูกฉีดเข้าสู่เส้นเลือดได้ มันก็สามารถจะไปในอวัยวะที่เราต้องการได้โดยการใช้หลักการเดียวกับไวรัสไปเลย ก่อนหน้านี้ก็มีการใช้ลักษณะว่าเป็นเวเฟอร์ฝังเข้าไปในสมองเนี่ยนะก็จะมีข้อจำกัดเช่นผิวสัมผัสกับเนื้อเยื่อสมองตัวเวเฟอร์ก่อนนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเหรียญบาทเหมือนเราวางเหรียญบาทเข้าไปในสมองตรงนี้มันก็จะมีพื้นที่ผิวสัมผัสที่น้อยกับสมอง ตัวระบบส่งยาของเราเนี่ยจะเป็นเจลที่จะมันก็สามารถจะเปลี่ยนรูปร่างได้ตามเนื้อเยื่อสมองได้ มีการสัมผัสกับเนื้อเยื่อสมองที่เยอะกว่าและที่สำคัญคือมันจะย่อยสลายช้า แล้วมันจะไม่ไปอุดตันท่อน้ำต่างๆในสมอง
แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างของการบูรณาการเราตอนนี้เราแค่ถ้า A ถึง Z เนี่ยจริงๆเป็นเฟสแรกในการที่เราพัฒนาจากการทดลองในหนูในโมเดลของเนื้องอกสมองสู่คนไข้จริง เราต้องผ่านคณะกรรมการจริยธรรมของทางโรงพยาบาลนะครับซึ่งก็เรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญ เราก็ได้รับอนุมัติทำในกรณีที่คนไข้ที่กลับมาเป็นซ้ำของคนไข้ที่เป็นมะเร็งจากเนื้อสมองเองนะครับตอนนี้ทำไป7รายในเฟสที่1นะครับซึ่งผลการรักษาผมก็คิดว่าน่าจะได้ประสิทธิภาพที่สามารถฆ่าตัวเนื้องอกได้ครับแล้วก็ไม่มีการติดเชื้อเพราะเราทำในห้องแลบที่ได้รับมาตรฐานของ GMP ของกระทรวงสาธารณสุขจริงๆแล้วคนไข้ก็อยู่ได้นานขึ้นถ้าเทียบกับเวเฟอร์ที่วางนะครับเรายังต้องพัฒนาไปอีกครับตอนนี้มันเป็นแค่ก้าวแรกถ้าเราได้ทดลองมากขึ้นยาตรงนี้มีความปลอดภัยมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็น่าจะสามารถผลิตได้ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงเอาไปใช้ได้จริงโดยที่ราคาน่าจะถูกลง